ครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวนะครับกับแอป you cut นะครับเป็นแอปตัดต่อวิดีโอนะครับแบบไม่มีลายน้ำนะครับก็ตัวนี้ก็จะทำได้ใกล้เคียงกับ KineMaster นะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้มันทำได้แบบไม่มีลายน้ำแบบฟรีๆครับถ้าเกิดใครเล่น KineMaster เนี่ยแล้วถ้าเกิดเล่นฟรีมันติดลายน้ำถ้าเกิดเราต้องการเอาลายน้ำออกเนี่ยมันต้องจ่ายตังค์แต่ตัวนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับเราก็ได้ของฟรีมาใช้โอเคครับเราไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store โดยพิมพ์ว่า you cut เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับแล้วดาวน์โหลดเสร็จมันจะขึ้นคำว่าเปิดจิ้มไปที่คำว่าเปิดครับ โอเคครับมันก็ขึ้นมาอย่างนี้นะครับกับ you cut นะครับโอเค คราวนี้ก็กดบวกเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะมีวิดีโออยู่นะครับ เราก็สามารถเลือกวิดีโอได้นะครับอ่าสมมุติเพื่อนเลือกเป็นตัวนี้นะครับของตัวนี้อ่า ในตัวนี้นะครับเข้ามานะครับเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราเอาจะเอาทั้งหมดนะครับ หรือเราเฉพาะบางส่วนอ่ะสมมติเพื่อนเลือกเอาเฉพาะบางส่วนนะครับอ่าเลือกเอาเฉพาะช่วงนี้นะ แล้วก็ติ๊กถูกไปนะครับ
เหมือนกับแชร์ประสบการณ์นะครับว่า
โอเคนะครับก็ติ๊กเครื่องหมายถูกเข้าไปเมื่อเข้ามาตรงนี้แล้ว คราวนี้นะครับอ่าสมมุติว่าเพื่อนเอาอีกตัวหนึ่งนะครับปุ๊บนะครับอ่าตัวนี้ สิบแปด วินะครับ แต่ว่าเพื่อนต้องการทั้งหมดนะครับ เพื่อนก็ใช้ทั้งหมดได้เลย หรือว่าตัวนี้นะครับปุ๊บอ่า อ่าสี่สามแต่ว่าเพื่อนต้องการแค่ นาทีเดียวนะครับอ่าช่วงหลังแค่นี้เพื่อนก็สามารถตัดได้ โอเคครับ พอเราตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกเข้ามานะครับปึ้มโอ้มันก็จะเข้ามาในนี้นะครับ เราก็ยังสามารถแต่งได้นะครับว่าอ่าจะตัดขอบไหมเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะตัดขอบไหมนะครับของแต่ละอันนะครับ หรือว่าทำสลิปนะครับก็คือระยะทางหนึ่งนะครับ ว่าต้องการตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ เราสามารถใส่เพลงมาได้ด้วยนะครับอ่าเราก็มาดูนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะใส่เพลงก็อย่าลืมเช็คลิขสิทธิ์ใน YouTube ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือจะสามารถเปิดได้นะครับ ว่ามันมีเพลงอะไรบ้างนะครับ โอเค คราวนี้ก็จะมีตัวกรองนะครับ ตัวกรองก็คือเนี่ยครับ เป็นสีต่างๆ นั่นเองครับ สามารถปรับสีอุ่น ปรับสี dark ได้ นี่ปรับได้หลายสีเลยปึ๊บนะครับ แล้วแต่เราจะชอบนะครับ แต่ถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีคำว่า Pro คำว่า Pro คืออะไรเอ่ยคำว่า Pro คือจ่ายตังค์ครับ เราไม่ต้องการจ่ายตังค์นะครับ โอเค สมมุติพี่อันเลือกเอาตรงนี้แล้วกัน dark นะครับ โอเคพี่อันเพราะพี่อันชอบขาวดำแล้วก็ติ๊กถูกเข้าไปครับ โอเค คราวนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถมาเลือกได้เองนะครับ ตรง เนี่ยครับ ผลกระทบ ผลกระทบนะครับ เนี่ยคือนะครับ เป็นตัว เนี่ยครับ
สือนะครับ หรือบางคนก็แค่อ่านอ่านหนังสือนะครับ อันนี้ขึ้น
นี่ครับ อันนี้คือผลกระทบนะครับ แบบต้องการให้ภาพเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยปุ๊บ นี่ หรือว่า วี ที อาร์ นะครับ
แบบแต่ละบุคคลนะครับแต่ว่าการก่อนเนี่ยมัน
นี่นะครับ ภาพมันก็จะดูแบบให้อย่างเงี้ยให้ดูมี smooth ขึ้นนะครับ โอเคครับ คราวนี้เราก็มาดูอีกทีนะครับพอได้แล้วจิ้มถูกไปนะครับ อ่าเรามาดูอีกครับ มันมีลูกเล่นอะไรบ้าง มีลูกเล่นข้อความ พูดง่ายๆคือพิมพ์ข้อความไปได้ครับถ้าอยากใส่ข้อความก็พิมพ์ไปอ่า hi แล้วกัน hi โอเค ใส่เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ใส่สติกเกอร์เข้าไปได้ครับปุ๊บอ่าชอบอิจิโมจิอะไรใส่เข้าไปนะครับอิจิโมจิใส่ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วสามารถเลือกระยะเวลาในการใส่ได้ด้วยนะครับเห็นไหมครับว่าเฮ้ยเนี่ยฉันอยากได้อิจิโมจิอยู่ชั้นนานเท่าไหร่นะครับก็ได้นะครับเลือกขนาดของอิจิโมจิก็ได้นะโอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มีนะครับในเรื่องของความเร็วนะครับอยากจะเร่งความเร็วในบางช่วงนะครับแบบว่าช่วงนี้ฉันอยากจะเร่งความเร็วนะครับแบบว่าทำเป็นพูดเร็วปึ๊บปึ๊บก็ได้
ไม่รู้นะเพราะธรรมชาติของแต่ละคนต่างกันนะครับก็โอเคครับก็ขอจบไปแล้วคลิปนี้นะครับ
เห็นไหมครับเป็นความเร็วแบบปกติโอเคนะก็ทำได้นะรวมถึงนะครับตัวนี้นะครับนี่มีสิ่งหนึ่งที่พี่อันค่อนข้างที่จะชอบนะครับก็คือว่าในเรื่องของพื้นหลังนะครับเราสามารถใส่พื้นหลังเนี่ยเราจะเห็นไหมครับว่าเราเลือกขนาดได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดเราต้องการเอาไปลงนะครับใน
เหมือนกับแชร์ ประสบการณ์นะครับว่า
YouTube เราก็ได้เลือกไปที่ สิบหกต่อเก้านะครับแต่ถ้าเกิดเราจะไปที่ TikTok นะครับเก้าต่อสิบหกนะครับนี่ก็เลือกได้นะครับหรือถ้าเกิดเราเอาไปที่ Instagram นะครับก็สี่ต่อห้าหรือหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะครับนี่ก็คือเป็นแบบเขาปรับให้เราเสร็จเลยนะครับไปลงตรงไหนก็ได้นะครับตามที่เราต้องการโอเคครับก็คลิปนี้ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับแอปนี้ซึ่งเพื่อนถือว่าดีมากนะเพราะเราไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องจ่ายลายน้ำด้วย แล้วก็สุดท้ายนะครับแล้วก็ติ๊กถูกนะครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนเราเสร็จแล้วเราต้องทำยังไงครับ เราจิ้มไปที่บันทึกข้างบนนะครับมันก็จะมีให้เราเลือกคุณภาพนะครับว่าเราอยากได้คุณภาพขนาดไหนนะครับเห็นไหมครับตั้งแต่หนึ่งพันแปดสิบนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบ หกร้อยสี่สิบ สี่ร้อยแปดสิบนะครับอ่าแน่นอนนะครับของเราต้องเลือกคุณภาพนะครับมันก็มีสูงกลางต่ำเวลาเราลง YouTube เราต้องเอาคุณภาพสูงอยู่แล้วแหละเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกไปนะครับและหลังจากนั้นนะครับเรารอนะครับ พี่ขอบอกกันนะครับว่าแอปนี้มีข้อเสียข้อหนึ่งนะครับคือการบันทึกนานดังนั้นเนี่ยระหว่างเราบันทึกนะครับก็ไปทำอะไรอย่างอื่นก็ได้ครับผมแต่ว่าระหว่างรอบันทึกนะครับเขาก็จะมีโฆษณาให้เราดูนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นแอปฟรีเนาะในเมื่อเป็นแอปฟรีนะครับเขาต้องอยู่ได้ด้วยโฆษณาเราก็ยอมดูดูให้เขาไปหน่อยเถอะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนขอลาไปก่อนนะครับชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ